สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมในหัวข้อ ปี สองห้าหกหก เอ้ย สองห้าหกเจ็ด นะคะ ปีหน้านะ คุณจะสมหวังเรื่องความรักไหมนะคะ ดูได้ทั้งโสด ไม่ชัดเจนและมีคู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวของใครขึ้นมานะคะ ก็เป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะคะ สามเดือน หกเดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมคนไหนที่เคยส่งเงินสนับสนุนช่องมาออมต้องขอบคุณมากๆ ตลอดปี สองห้าหกหก มันทำให้ออมรอดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตได้เพราะว่าลัคกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมานั้น น้องคือเสียค่ารักษากับน้องเยอะมากนะคะ แล้วออมได้ใช้เงินสนับสนุนช่องนี่แหละนะเป็นเป็นตัวขับเคลื่อนที่ทำให้ออมได้มีค่าใช้จ่ายในการรักษาน้องต่อไปนะคะ เข้าไปดูได้ที่ชุมชนนะ ว่าลัคกี้เป็นใครอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ได้เอาเงินส่วนหนึ่งที่เหลือไปทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็เล็กๆน้อยๆคือเป็นค่าขนมออมนะคะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกบาททุกๆสตางค์ที่โอนเข้ามา แล้วก็ทางช่องทาง Super Thanks หรือขอบปุ่มขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับช่องทางนั้นด้วยที่โอนกันเข้ามานะคะ ยังไงซะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์คอมเมนต์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวเนี่ยใต้คลิปนี้นะคะจะมี ไลน์ แอดเข้ามาสอบถามคิวกันได้นะคะ ฝากสนับสนุนช่องกันต่อไปทุกคน เพราะว่าน้องยังมีชีวิตอยู่นะคะ เรายังต้องรักษาน้องต่อไปนะ น้องลักกี้นะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ออมขอพลังงานหลักของคุณนิดนึงเนาะว่าอ๋อไพ่อยากเล่าเรื่องเล่าของใคร ใครกดเข้ามาดูบ้างนะคะ พลังงานหลักชาวธาตุลมนะคะ มีไพ่ชาวตุลชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานหลักบ่งบอกว่าช่วงนี้ตัวคุณเองค่อนข้างตึงๆหน่อยเนาะ หมายความว่าอารมณ์ความคิดอะนะคะ อันที่จริงตัวคุณเองก็เป็นคนรักตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบความสุขนะ ชอบเสพสุขอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดล่ะนะคะ ความแฮปปี้ความสุขเหล่านั้นมันกลายเป็นความแบบตึงๆอยู่เหมือนกัน แบบชอบใช้สมองนะคะ อะไรก็ต้องเป็นเป็นเหตุเป็นผล อะไรก็ต้องแบบยุติธรรมถูกต้องนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือตัวคุณเองอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นที่จะต้องใช้สิ่งเหล่านั้นไง เราอยากได้ความชัดเจน เราอยากได้ความยุติธรรมนะ อะไรเงี้ย โอ้ ใครอย่ามาเบียดเบียนฉันนะ ใครอย่ามาเอาเปรียบฉันนะ ฉันไม่ยอมนะ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะนะคะ แต่ดูแล้วก็มีความสุขตามประสาคุณละ ก็ไม่ใช่ว่าตึงซะจนตัวเองทุกข์หรือเครียดอะนะ เพียงแต่เราต้องการนะสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยกำลัง เอ่อต้องการการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินด้วยนะคะอยากที่จะลงทุนทำอะไรหาเงินเพิ่มหรือว่าเอ่อต้องการความรักอะไรใหม่ๆดีๆนะอยากจะจบจากสิ่งเดิมๆเพื่อที่จะไปสู่การเริ่มต้นของความรักที่ดีอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ หรือว่าพอละจบละ อยากจะให้มันจริงจังสักทีอย่างนี้ก็ได้นะจากที่แบบว่าเฮ้ยมีความสุขของใครของมันเนี่ยเรามาเริ่มต้นชัดเจนจริงจังกันดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงอาจจะเป็นฝ่ายต้องการ เอ่อความชัดเจนแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางคนเนี่ยไปดีลกับคนมีคู่มีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยก็หรือคุณเองมีคู่มีครอบครัวแล้วเงี้ย คุณเองก็แบบ ออกแนวแบบ อยากจะทำอะไรให้มันดีนะคะตกคำว่าอยากจะทำให้อะไรให้มันดีอยากจริงจังทำอะไรให้มันดี นะคะเอออ่ะ อันนี้คือพลังงานหลักของชาวธาตุลมนะคะที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เอาล่ะ ปีสองห้าหกเจ็ด ชาวธาตุลมจะสมหวังเรื่องความรักไหมคะปีสองห้าหกเจ็ดชาวธาตุลมมีโอกาสสมหวังเรื่องความรักไหม มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวเมษ ดูแล้วจะไปจริงจังเรื่องความมั่นคงทางการงานการเงินทางชีวิตมากกว่านะเนี่ย เออ แต่คนที่มีความรักอยู่ในมือจะมั่นคงนะคะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวออมจะไปขยายให้นะคะ ก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมจะออกแนวมันจะมันจะตึงๆอย่างออมว่าจริงๆตึงๆมีกำแพงมีเรื่องทุกอกทุกใจเรื่องซีเรียสเครียดนะมีภาวะความน้อยใจเรื่องราวดราม่าอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นไปได้ว่าปีสองห้าหกเจ็ดอาจจะกลับมาทำอะไรให้มันดีก็ได้ไง กลับมามั่นคงกันเหมือนเดิมกลับมาทำอะไรให้มันดีแต่บางคนเนี่ย พลังงานความสัมพันธ์จะเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเพื่อนในที่ทำงานเป็นเพื่อนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเพื่อนที่เกี่ยวข้องอะไรกันเรื่องงานเรื่องเงินก็เลยทำให้ มันต้องนิ่งๆใส่กันมันไม่สามารถแสดงออกได้ในบางคนนะ แต่ออมว่าพลังงานดูแล้วความรักจะเป็นในเชิง friend zone หรือเพื่อนแล้วไปเอาดีเรื่องการงานนะเอาดีเรื่องความมั่นคงมากกว่านะคะไพ่ขึ้นแบบนั้นอ่ะเรามาดูคนโสดธาตุลมค่ะ คนโสดธาตุลมคุณมีโอกาสสมหวังในรักไหมจ๊ะโสดธาตุลม มีไพ่ชาวพฤษภนะคะ เอ่อ ก็จะมีโอกาสเข้ามาอ๋อมีความรู้สึกว่าชาวธาตุลมมีใครไม่รู้ที่ดูดูกันอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะคนโสด เออก็มีโอกาสแบบ เหมือนชัดเจนมากขึ้นอาจจะสมมุตินะคนโสดธาตุลมที่มีใครบางคนอยู่เนี่ย มันเป็นพลังงานในเชิงแบบ มั่นคงผูกพันเหนียวแน่น นะคะ เป็นคนในองค์กรเป็นคนที่ร่วมกันอย่างเหนียวแน่นมั่นคงอยู่แล้ว นะคะดีลกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์อยู่แล้วดีลกันด้วยเรื่องโปรเจกต์อะไรต่างๆอยู่แล้วมันก็จะมั่นคงเหนียวแน่นในสไตล์นั้นน่ะ เออ ถามว่ามีโอกาสชัดเจนได้ไหม คนโสดธาตุลมที่ดูที่ดูดูกันมา ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะแบบมั่นคงมากขึ้นก็ได้นะคะเริ่มจับต้องได้เฮ้ยเริ่มมีอะไรบางอย่างที่เป็นจะเป็นนะเป็นชิ้นเป็นอัน อ่าผูกพันกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นเริ่มจับต้องได้เป็นการเริ่มต้น อ่าสิ่งใหม่ๆที่จะดีๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะถ้าไม่งั้นมันจะโดดเด่นเป็นเรื่องการเงินผลประโยชน์ กันไปนะคะ โอกาสที่คุณจะเจอใครใหม่ๆหรอ ก็มี นะคะแล้วเผลอๆชาวธาตุลมคนโสด ปีหน้าสองห้าหกเจ็ดมีเข้ามามากมายด้วยซ้ำนะ เออมีเข้ามามากมาย นะคะแต่ไพ่มันโดดเด่นว่าคุณจะโฟกัสเรื่องเงิน นะคะโฟกัสครอบครัวโฟกัสเรื่องเงิน มากๆอืม ความสัมพันธ์มันเลย เดี๋ยวนะขอไพ่เพิ่มก่อน ใช่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่ององค์กร อะไรบางอย่าง นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้สละโสดในบางคน นะคะในบางคนเท่านั้นนะคะบางคนเนี่ยจะเจอโอกาสใหม่ๆเหมาะๆเข้ามาเลยแต่กว่าจะสละโสดได้คือต้องฟันฝ่าความแตกต่างอะอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติอะเหมือนมันต้องมีเรื่องหึ่มๆต้องมีเรื่อง ให้ไม่ยอมกันซะก่อนค่ะ อืม ความสัมพันธ์จะเป็นเหมือน friend with benefit ความสัมพันธ์เหมือนจะไม่ได้ผูกมัดอะไรกันจนสุดท้ายอะ ได้เป็นแฟนกันสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนต้องฟันฝ่าก่อนนะสำหรับคนโสดนะคะมันก็เลยไม่ได้โดดเด่นโป๊ะเชะเหมือนชาวธาตุดินนะนะนะคะ อ่ะแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วกันออมใช้คำว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วกัน นะคะเป็นโอกาสที่จะได้มั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทิศทางอะไรก็ตามนะคะและและไปถึงขั้น ได้ชัดเจนกันนะคะถึงขั้นได้เป็นแฟนกันนะคะ แต่บางคนคือกลายเป็นแต่งกับงานเออ คนคนนี้เข้ามาก็มาเกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ยก็มั่นคงอีกแบบนึงนะคะ อ่ะไม่ชัดเจนธาตุลม ไม่ชัดเจนธาตุลมมีโอกาสสมหวังในรักไหมปีหน้า ไม่ชัดเจนธาตุลมมีไพ่ชาวกุมนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุลม สมหวังในรักไหม น่าจะดูแลกันและกันคือยังป้วนเปี้ยนวนเวียนยังไม่ได้ไปไหนกันน่ะ มันตกคำว่ายังดูแลกันหรือว่าพวกคุณทำมาค้าขายร่วมกันทำธุรกิจร่วมกัน นะคะมีการดูแลกัน มันก็เลยยังป้วนเปี้ยนกันอยู่ The Magician Queen of Wands คือแบบ ยังไงยังไงซะยังมีเสน่ห์ยังมีเสน่ห์แรงดึงดูดต่อกันแต่อาจจะ ยังเป็นไม่ชัดเจนอยู่ดีความสัมพันธ์มันอาจจะแบบมีข้อจำกัดหลายอย่างไงเช่นเปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้ นะคะความสัมพันธ์นี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงเงี้ย มันก็เลยทำให้ยังคงป้วนเปี้ยนกันและยังมีกันและกันอยู่ นะคะอาจจะยังไม่ได้แบบเฮ้ยชัดเจนอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ต้องดูไปในอนาคตเพราะดูแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะยังอีกยาวไกลค่ะ นะคะยังไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลา อ่ะทีนี้มีคู่ธาตุลมค่ะคนมีคู่ธาตุลมสิ่งที่คุณคิด หวังตั้งใจไว้นะคะในในความคิดในความรู้สึกของคุณน่ะกับกับคู่ของคุณน่ะนะคะมีคู่ธาตุลมมีโอกาสสมหวังในรักไหมคะ มีไพ่ชาวมีนชาวเมถุน มีคู่ธาตุลม อืม ต้องระวัง ต้องระวังว่าอาจจะมีปากเสียงกันเรื่องทัศนคติบ้างพูดให้น้อยเข้าไว้จะดี เงียบเข้าไว้จะดีนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้อง ใช้ความอดเหมือนใช้ความอดทนน่ะในการที่เราจะไม่พูดทุกอย่างที่เราคิดหรือหรือรู้สึกเพราะว่ามันจะยังมีพลังงานในเชิงหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงกันอยู่นะคะ อืมแล้วก็ความสัมพันธ์ใดๆที่แบบ มีคู่ธาตุลม คืออมจะพูดว่าไงดีอะ การที่จะสมหวังกันต้องระวังเรื่องอารมณ์จริงๆอมว่าเรื่องอารมณ์และคำพูดอะ ถ้าไม่อย่างนั้นมีโอกาสนะคะแบบอารมณ์จะพากระเจิดกระเจิงเลยอะ เดี๋ยวนะ มีคู่ธาตุลมจะได้สมหวังไหม อืม ถ้าเกิดชาวธาตุลมกับคนของคุณเนี่ยมีเรื่องราวไม่ไว้ใจระแวงกันหรือความสัมพันธ์มันไม่ดีมาก่อนหน้านี้ ออมรู้สึกว่ายังต้องสู้อยู่นะคะสถานการณ์มันจะ กลับไปกลับมาค่ะ จะยังมีคำพูดหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่แบบมันซ้ำซาก ยังมีเหตุการณ์เดิมๆซ้ำซากเกิดขึ้นที่ทำให้ยังต้องควบคุมต้องระวังความคิดต้องระวังความคำพูดต้องใช้สติให้มากในความสัมพันธ์อยู่นะแล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้นไประยะยาวเลยค่ะ นะบางคนก็บล็อกปิดกั้นกันการที่จะกลับมาก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอในการพูดคุยในการสื่อสารกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ใช่ตกคำว่าสมหวังขนาดนั้นแต่เป็นอะไรที่ต้องควบคุมสติความคิดคำพูดการกระทำให้ดีนะคะมีคู่ธาตุลมนะปีหน้าเนี่ย อืม ถ้าเป็นถ้าคุณคิดหวังเรื่องเงินเรื่องโปรเจกต์เรื่องอะไรต่างๆนะคะเอามองว่าก็อาจจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ ยังต้องหาอะไรใหม่ๆทำยังต้องทำอะไรหลายๆอย่าง นะคะ บางคนต้องเดินทางเรื่องการงงการงานทำให้กลายเป็นห่างเหินกันไปอีกเนี่ย เออกลายเป็นคู่ของคู่ของเราหรือเราเนี่ยต้องเดินทางด้วยเรื่องการงานก็เลยทำให้มีความห่าง มีความอะไรออกไปแต่ก็ยังคุยแชทอะไรกันอยู่นะคะแต่อาจจะแบบเหงาๆหน่อยห่างๆหน่อยแล้วก็ถ้าพูดไม่ดีอาจจะทำให้มีรอยร้าวระหว่างกันดูนะก็อันนี้ต้องระวังนะคะเอามาว่ามันไม่น่าใช่บอกว่าคุณจะสมหวัง กับคนของคุณในแนวไหนแต่บอกให้ระวังมากกว่าอืม อ่ะเก็บเงินให้ดีแล้วกันเนาะเก็บหอมรอมริบเก็บเงินนะคะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงงทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะจะดีที่สุดนะคะใช้จ่ายตามความจำเป็นนะคะยังไงยังไงสักคุณกับคู่ของคุณอะไปไหนไม่พ้นกันหรอกนะคะเพียงแต่ความ toxic มันอาจจะเกิดจากสภาวะอารมณ์คำพูดความหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงค่ะถือว่าเป็นการติเพื่อก่อเตือนเพื่อที่จะให้อะไรอะไรมันดีหรือราบรื่นแล้วกันเนาะ Oracle มีอะไรอยากจะบอกบ้างคะ ธาตุลมมีโอกาสสมหวังในรักไหมปีสองห้าหกเจ็ดอุ๊ปส์ Oracle มีอะไรอยากจะบอกหรือเปล่า อู้ ความสัมพันธ์นี้เอาไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มีคนยุ่งวุ่นวายเยอะๆไหม นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คนนั้นคนนี้คนของเขามายุ่งกับความสัมพันธ์ นะคะ อืมแต่ว่าอย่างน้อยๆยังอุ่นหนาฝาคั่งยังอุดมสมบูรณ์อยู่ นะคะ อ่ะถ้าคุณเชื่อว่ามันจะดีมันจะดีค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะปีหน้าเนี่ย เนี่ยการให้อภัยสำคัญมากนะคะอย่างที่บอกเลยอะความหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงความโกรธเกรี้ยวหรืออะไรต้องปล่อยวางต้องแบบ ให้อภัย ถ้าเกิดชาวธาตุลมเชื่อว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่มันจะเป็นเช่นนั้น นะคะแต่มันจะเกิดขึ้นจากการให้อภัยโดยแท้เลยค่ะ ถ้าเคยมีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้เยอะๆก็ต้องให้อภัยคนเหล่านั้นด้วยนะ นะคะทุกคนเลยที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาเนี่ยให้ไล่ให้อภัยให้หมดเลยรวมไปถึงให้อภัยตัวเองด้วยก็ได้ถ้าเราเป็นฝ่ายดึงเอาคนเยอะๆเข้ามายุ่งวุ่นวายในความสัมพันธ์เอามองว่า abundance เนี่ยกับ if you believe ขึ้นมาบอกว่า ถ้าคุณเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้ยังดีอยู่มันจะดีไง เพราะว่า abundance ที่ขึ้นตรงกลางบ่งบอกว่าจริงๆมันมีดีของมันอยู่นะความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ หรือเรื่องการเงินการทองที่คุณกลุ้มอกกลุ้มใจเนี่ย ถ้าใช้ความเชื่อนำทางว่าเฮ้ยเรารวยได้สิเฮ้ยเรามีได้สิอ่าความเชื่ออาจจะเป็นแรงดึงดูดก็ได้ไง นะคะโดย keyword สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับคำว่าการให้อภัยนะคะ นะคะเอาล่ะและนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุลมนะคะก็อวยพรให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยแล้วสมหวังในเรื่องความรักและอดทนกับการใช้คำพูดการคิดการทำทุกอย่างขอให้ประคับประคองสถานการณ์ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ยังไงก็ฝากเนาะสนับสนุนช่องหน้าเบอร์บัญชีใต้คลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ